Two three I แปลว่าฉัน ส่วน you นั้นก็แปลว่าเธอ พวกเราคือ we นะเออ ส่วนพวกเธอคือพวก you They แปลว่าพวกเขาคนเดียวเหงาเหงาเขาเรียกว่า he ส่วนหล่อนคนนั้นเรียก she สันสถานที่เรียกมันว่า it เหล่านี้คือสรรพนามเรียกแทนคำนามที่ให้คิดอย่าได้เรียกคำซากต่อปากต่อปากทำให้คิดว่าไป I he she it ว่าไป I he she it you we they ไม่ติดโควิด nineteen
โอเค
I แปลว่าฉัน ส่วน you นั้นก็แปลว่าเธอ พวกเราคือ we นะเออ ส่วนพวกเธอก็คือพวก you They แปลว่าพวกเขาถ้าคนเดียวเหงาเหงาก็เรียกว่า she ส่วนหล่อนคนนั้นเรียก she สัตว์สิ่งของสถานที่เรียกมันว่า it เหล่านี้คือสรรพนามเรียกแทนคำนามแทนชื่อให้คิด จะได้ไม่เรียกซ้ำซากบอกปากต่อปากจำให้ขึ้นจิต ว่าไป I he she it ว่าไป I he she it you they ไม่ติดโควิด nineteen
I แปลว่าฉัน ส่วน you นั้นแปลว่าเธอ พวกเรา we นะเออ ส่วนพวกเธอ
แปลว่าพวกเขาถ้าคนเดียวเหงาเหงาเขาเรียกว่า he ส่วนหล่อนคนนั้นเรียก she สัตว์สิ่งของสถานที่เรียกมันว่า it
เหล่านี้สรรพนามเรียกแทนนามแทน
แทนชื่อให้คิด จะได้ไม่เรียกซ้ำซากบอกปากต่อปากจำให้ขึ้นจิต
ว่าไป I he she it
ว่าไป I he she it you we they ไม่ติดโควิด โอเค
I แปลว่าฉัน ส่วน you นั้นก็แปลว่าเธอ พวกเรา
คือ we นะเออ
ส่วนพวกเธอ
พวก you they
แปลว่าเขา
เดียวเหงาเหงาเขาเรียกว่า he
ส่วนเรา
คนนั้นเรียก she เรียกมันว่า it
เหล่านี้
สรรพนามเรียกแทนคำนามแทนชื่อให้คิด
จะได้เรียกซ้ำ
ต่อปากจำให้ขึ้นจิต
ๆว่าไป I he she it ว่าไป I he she it ไม่ได้ไม่ติดโควิด nineteen
โอเค